Happy Birthday AKB48 อายุ 16 ปี 8 ธันวาคมวันเกิดของ AKB48 ใน stage ครบรอบมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น อย่างการประกาศออดิชั่นรับ AKB48 รุ่นที่ 17 ในระยะเวลากว่า 5 ปีหลังจากรุ่นที่ 16 และเหตุการณ์ใหญ่ในการ Shuffle ที่เกิดขึ้นในรอบ 4 ปี เมื่อเกิดการ Shuffle ขึ้น และมีการรวมเป็นทีมใหม่ที่เกิดขึ้น ระยะเวลาผ่านไปในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี member แต่ละทีม จบการศึกษาจาก AKB48 อยู่เรื่อยๆ ทำให้จำนวน member ในแต่ละทีมนั้นมีจำนวนไม่เท่ากัน และเมื่อมี member ที่ความนิยมสูงที่อยู่ในทีมได้จบการศึกษาทำให้ความนิยมในแต่ละทีมไม่สมดุลกัน จึงได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างกันอีกครั้ง และก็เกิดขึ้นอีกครั้งในการครบรอบ 16 ปีของ AKB48 ซึ่งในปี 2017 ใน stage ครบรอบ 12 ปีที่มีการ Shuffle นั้น ก็มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่อย่างการยกเลิกควบวงของ member วงน้อง และทำให้ member ของทีม 8 นั้น เข้าไปควบกับทั้ง 4 ทีมของ AKB48 ด้วยระยะเวลาถึง 4 ปีทำให้ทีมที่เกิดจากการ Shuffle ครั้งนั้น กลายเป็นทีมที่มีระยะเวลานานที่สุดตั้งแต่มีการ Shuffle เกิดขึ้นในปี 2009 จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า member แต่ละคนในแต่ละทีมนั้น มีความผูกพันกันอย่างมาก เด็กๆรุ่น 16 หลายคนได้เติบโตขึ้นมากมาย member รุ่นที่ 16 หลายคนได้เปลี่ยนทีม และใน 2 คนของรุ่นที่ 16 นั้น ก็กลายเป็นผู้นำที่จะผนึกกำลังให้กับ AKB48 ในอนาคต อย่างทากุจิ มานากะ และอาซาอิ นานามิ ที่เป็นกัปตันทีม K และทีม B หลายคนที่ติดตามก็น่าจะเห็นแววการเป็นผู้นำของทั้งสองคนนี้อยู่แล้ว และคุราโนะ นารุมิ โดยสิ่งที่นารุเป็นก็ไม่ต้องพูดถึง เธอกลายเป็นกัปตันทีม 4 และกลายเป็น member ทีม A ที่ควบทีมคนที่ 2 ที่เป็นกัปตัน หลังโอคาเบะรินที่เคยเป็นเช่นกัน และกัปตันทีม A มุคจิมิอง ที่ตอนนี้ก็ได้ควบตำแหน่งโซคันโตคุ ซึ่งเหมือนกับที่โซคันโตคุคนก่อนเคยทำ ซึ่งสรุปกัปตันทีมแล้วนั้นก็ได้แก่ ทีม A มุคจิมิอง ทีม K ทากุจิมานากะ ทีม B อาซาอินานามิ และทีม 4 คุราโนะนารุมิ โดยรายชื่อ member ที่อยู่ในแต่ละทีมนั้นจะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง นอกจากนี้นั้นยังมีประกาศว่าในปีหน้าจะมีคอนเสิร์ตที่โตเกียวการ์เด้นเธียเตอร์ ซึ่งจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของทีมปัจจุบัน และอีกวันจึงเป็นคอนเสิร์ตของทีมใหม่ อีกทั้งยังมีคอนเสิร์ต Request Hour สำหรับเพลงรองของ AKB48 ทำให้ช่อง YouTube ของ AKB48 ได้อัปโหลดเพลงรองของ AKB48 ตั้งแต่ซิงเกิลที่ 10 Ogoe Diamond จนถึงซิงเกิลล่าสุด Nemuhamo Rumor รวมถึงเพลงของทีมเซอร์ไพรส์และเพลงจากเกม AKB48 Beach Carnival โดยจะจัดอันดับจาก 2 อย่างคือยอดวิวของเพลงใน YouTube และการโหวตทาง AKB48 Mobile ซึ่งเพลงที่ลงใหม่และมียอดผู้ชมที่เยอะขนาดนี้ ทางช่องก็ได้สำรวจมาคร่าวๆแล้ว ซึ่งก็ได้แก่ คุรุมิโตะไดอะล็อก
くるみ終わったら始まるわ粉々のそのモラル
ไดกิชิเมจะอิเคไน
抱きしめちゃいけないんださよならが言えない
โยบิสุเตะแฟนตาซี
呼び捨てにしてほしいの付き合っているみたいにみんなが
ทีมบีโอชิ
あなたは今日でミルキー星同じあなたは今日
เฟิร์สแรบบิท
傷つくこと恐れはしない何があっても
ดาเรโนะโคโตโอะอิจิบังไอชิเตรุ
誰のことを一番目に愛してるのか教えて眼差し
และโคเคียวโนะไนจิได
僕たちは同じ時代を生きてるんだ国境なんて意味を持たない
และทุกคนคิดอย่างไรกับการปรับเปลี่ยนทีมของ member ในครั้งนี้ และทุกคนชอบเพลงรองของ AKB48 เพลงไหนมากที่สุด
僕たちはこの夜を忘れはしない。